เราเปิดเข้ามาข้างในรถนะครับผมกุญแจเป็น push start นะครับผมอย่างดีเลยนะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้ยีนออโต้คาร์นะครับ มีรถดีๆ มานำเสนอนะครับผม นี่เลยนะครับผม เป็น HONDA CITY นะครับผมหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผมนะครับ HONDA CITY ปี สองพันสิบเจ็ด สภาพโหยน้องป้ายแดงเลยนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวให้ดูนะครับผมว่ารถคันนี้ดียังไงนะครับผม เป็นรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเฮียเพิ่งรับเข้ามานะครับ ซื้อต่อมือลูกค้าเลยนะครับผมนะครับและลูกค้าเก่าก็ดูแลรถคันนี้ดีแบบมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดราคากันท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับ เจ้า HONDA CITY ตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์ พันห้าร้อย นะครับ ดูสิครับผม มีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ มาพร้อมกับศูนย์เลยนะครับผม ยังไม่พอนะครับ ยังมีแม็กนะครับผมลาย ซี อี นะครับผม ยี่สิบแปด นะครับ ขอบ สิบเจ็ด ยางใหม่นะครับ สภาพแม็กนี่โหสวย มากๆเลยนะครับผมใช้ได้อีกยาวเลยครับ ดูโดยรวมของภายนอกรถนะครับผมสีแทบจะไม่มีริ้วรอยการขีดข่วนเลยนะครับ อาจจะมีนิดๆหน่อยๆตามการใช้งานนะครับผมแต่ผมขอเน้นย้ำอีกทีนึงนะครับ เรายังไม่ได้บิ้วสีเลยนะครับผมอันนี้เป็นสีเดิมที่ลูกค้าเก่าใช้มานะครับ ดูชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับสปอยเลอร์นะครับผมโอ้โหแบบดีไซน์พิเศษนะครับ เป็นชุดอะไรนะไดหกแปดนะครับผมโอเคตัดด้วยสีดำลงตัวครับ สีขาวตัดดำนะครับ ยังไม่พอนะครับผมลองมาดูนะครับผมเดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในรถกันนะครับ มา เราเปิดเข้ามาข้างในรถนะครับผมกุญแจเป็น push start นะครับผมอย่างดีเลยนะครับผมโอเค การสตาร์ทสะดวกใช้งานนะครับผมง่ายมากๆเลยนะครับเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทค้างประมาณสัก สองถึงสาม วินาทีนะครับพวงมาลัยนะครับครบครันนะครับผมมีระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กนะครับผมคู่หน้าเลยนะครับในเรื่องของวิทยุเครื่องเสียงนะครับผมอันนี้ก็ใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับผมเลขไมล์ก็ไม่ได้เยอะนะครับเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่ากิโลเองนะครับระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับรถคันนี้นะครับภายในนะครับลองดูดีๆนะครับเบาะหนังนี่ก็หุ้มให้ใหม่เลยนะครับสีเบจนะครับตัดดำเป็นสีที่สวยมากนะครับผมการันตีเลยนะครับภายในผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับ ใครมองหาซิตี้อยู่นะครับ อดใจไหวไหมครับคันนี้นะครับไป ยังไม่พอนะครับภายในต่อไม่จบนะครับเรามาดูห้องเครื่องนะครับโอ้โหเปิดมานี่ครับผมยังใหม่เลยนะครับสภาพน็อตแทบจะไม่มีรอยขยับเลยนะครับผมเครื่องยนต์ใช้งานได้ตามปกตินะครับห้องเครื่องลูกค้าเก่าก็ดูแลรถดีมากนะครับ service เข้าถึงนะครับเช็คระยะตาม กิโลที่เหมาะสมเลยนะครับผมถ้าลูกค้าได้คันนี้ไปนะครับผมบอกได้เลยนะครับตัวเครื่องยนต์นะครับ iVTEC ก็การันตีอยู่แล้วนะครับผมและเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับคันนี้เขาบอกว่ารองรับน้ำมัน อี แปดห้า ได้ด้วยนะครับจะประหยัดแสนประหยัดแบบมากๆเลยนะครับผม นะครับ และไอ้เจ้า City คันนี้นะครับผมปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมปกตินะครับเรา ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่วันนี้เราไม่ขายนะครับผมเราอยากจะขายให้ลูกค้าเอาไปใช้จริงๆนะครับเราขอเปิดราคาขายเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมาเลยนะครับผมจัดยอดนะครับผมเช็คกับไฟแนนซ์มาแล้วนะครับคันนี้สามารถประเมินราคาไฟแนนซ์ได้ท่วม สี่แสน กว่านะครับผมแต่เราไม่ขายนะครับเราขอเน้นขายราคาเน้นย้ำขายราคาอีกทีนึงนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์นะครับผ่อนเพียง เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ
ออโต้คาร์อ้อมน้อยมาซื้อกันเยอะๆนะคะ
มาซื้อกันเยอะนะคะยีนออโต้คาร์สาขาอ้อมน้อย เย้
รถสวยรถงามคุณภาพ มีที่นี่ที่เดียวยีนออโต้คาร์สวยเข้มดุดัน ไม่เกรงใจใคร